นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอวังโพธิสัตโตจามันติจาสัมมุตามานาสกาตันติเยอัสสามิวาสิงสุ สาทาวุฟังดุราสุตุจนากาลยานาสัพปุริสาตั้งหลายนิยานีจังกล่าวฮือรู้ข่าวสองสี ส่วนว่าโพธิสัตตาราศีผู้เงากับจึงเจ้ามันตรีมีใจยินดีจอมจึน ส่วนว่าโพธิสัตตาราศีผู้เงากับจึงเจ้ามันตรีมีใจดีจอมจืนตานถ้วยยืนยอตานสององคารก็อยู่ในแก้วกูอาสมอาภิรมสระอาจอันอินตาที่ราชหากวินปันวันนั้นแลนา จูจากูปีส่วนว่าพามจูจอกผู้เท่านำเอาสองอ่อนเจ้ากุมมารคือว่าจาลีคานจึนจ้อยกำตั้งนางนาน้อยกันหา เตียวมังกาไก่เลี้ยวโหลดได้หกสิบโยดกานานาอันว่าตีว่าดาตั้งหลายมนหมู่กาตั้มอยู่เมตตาตามรักษาจึงเจ้าสองหน่อเนากุมมารสุดแล สุริยีในมือผ้าอาทิตย์ต้องล่องหลุ่มพามเท่าสุ่มสามไปเอายังสองน้องไว้ผูกไว้กำตอนไม่เบาคุณนายังสองโสภาไว้เวียนฮือนอนแผ่นดินได้แลนา สายังส่วนตอนพามใจบาปกูเตนื้อกาหยาบข้านองตัวมันปองปินสู่ขึ้นไม่อยู่ปลายบอนพามวางตอนนอนหยีดตีขาไม่เฟสุมกันหันแล ตัสสามิงคาเนในคานัดเมื่อนั้นยังมีเทวาบุตรตนหนึ่งวิเศษเสียงกำเปดดีลี เป็นดังพญาเวสสันตาราราศีตอนองอาจมาเกี่ยวเจ้าจอมราชจาลียังมีเทวดาตนหนึ่งมากับปีดพันนาวิเศษดูดี เหมือนดังนางมันตรีแตกไว้มาเกี่ยวนางนาไทยกันหาสองบูตราตั้งกูเอาอุ้มอยู่ลุมลาตีว่าดายุบโนดฟันปันบีบกันปาตา เอาน้ำมาสองอาบแล้วก็ฮือกินขาบแก้วผู้จานามาผาดับผาดาจูยึงด้วยติปาเคืองอาลังการมาเจอจานปูหลาดยังติปาอาสานาดี แล้วก็เอาสองสีนอนอยู่ฮือเป็นกูเรียงกันหันแล รัตติยาในเมื่อกลางคืนอันนั้นแลรุ่งสายฟ้าปุ่งขึ้นมาติวาดาก็เอาสองกุมมารปีน้องเข้าสู่บองก้องเจิกลมลามสันเหมือนพามผูกไว้ที่ป่าไทยก็โหลดกับหายไปวันนั้นแล สาส่วนว่าสองกุมมารน้อยนาดคือจาลียุวาราชและนางกันหาอันติวาดาหากตามรักษาเบาขาดก็เป็นอันหาพยาที่เบาใดร้องให้กว่าตามพามวันนั้นแลนา สาส่วนว่าจูจากาพามผู้นั้นมันก็ข้านิ่งใจเบาขาดว่าจังนำเอาสองน้อยนาดบุญเรืองเมื่อสู่เมืองกาลิงการาชอันเป็นอาวาสเมืองมัน ที่ว่าดาหากบันดลใจปู่โหลดฮือล่องเข้าสู่เมืองเจตุตารานครด้วยอันนอนหนตั้งจะลำนับได้สิบห้าคำไปถึงก็มีแล ตั้งตีว่าสังในวันนั้นพามจังเมื่อรอดตอนเต้าหยอดสันใจนอนในรายตรีกลางขึ้นจะไกลรุ่งเต้าก็มุ่งเลียงหันยังนิมิตฝันมีสภาวะดังนี้ ฝันว่าพญายังนั่งอยู่โรงแก้วกูตีพิจารณากรรมฝันหันใจผู้หนึ่งดำป้อนปีดเอาบูติดสองดวงมาย่อยงดอกไม้ตั้งใส่ไว้เนื้อมือรันอยู่แห่งพญาหันแล ราชาอันว่าพญาสันใจตอนใหญ่เอาตัดใส่สองหูเรนูดูภายออกบูเกี้ยวดอกสองดวงไก่สอนปุงมีหมากฟุ้งขึ้นหากตกล่องเนื้อออกอ่องผ้าบาทแห่งเต้าราชสันใจหันเล สุปาพุนจีตวากันว่าพญาซาดุงตื่นลูกเลี้ยวจืนข้าจังฟันปาตูกันรุงเจ้าใจเรียกเต่ามาหา ยังพรามมานาตวยดูเหตุพามจบเปถวายสารวาติว่าคาเดมหาราชาเจ้าตนผามเงาปัจจาส่วนว่าวังสาลายมนหมากอันปั้นผากไปนาน เบามีหลานก็ลูกเต่าจังเข้ามารอดปุรีในวันนี้ปึงมีเบายาจาเล ตาตาในกาลานั้นพญาสีสันใจผู้เงาก็มาส่องกีดเก่ากีสาแล้วก็สวยผู้จานาหลายสิ่งอันมีรสายิ่งนานา มาผ่าดับผ่าดาเคืองเลี้ยวก็ออกมานั่งเตียนเกี้ยวตีพิจารณากรรมหันเล ตัสสะมิงคานีในคานัดบัดนั้นส่วนวาติวาดาฟุ้งอยู่เฝ้านำปู่เฒ่าจินอาพามกับตั้งสองน้องรามแก่นไทยมาตั้งไว้คงพยาตันกองตาหันหมอฮือคอนพอเลี้ยงดูหันเล ราชาพยาสันใจตอนปู่อันนั่งอยู่กองหันพอดูต่างอันจังมารวดสันตาตอดเลี้ยงดูก็หันสองบุญจูปีน้องอันพามผูกด้วยบองก้องเจิกดำมา อันจังวันนานาโอกาสเต้าก็สวดกาถาว่าดังนี้ กัสสีตังมุขมาภาติเมหังบุญตันตามังกินานิขังวาจาตารูปัสสะอุกามุขังปะหังสีตังดังนี้ ภวามัจฉาดุราอามาตังไลเอตังมุขขังอันวานาอันนันงามปุนพ่อแห่งกุมมารน้อยหน่อใจใดรุ่งเรืองไรสะอาดเหมือนดังสุวรรณาจาดคำแดง อันจางคำแปงเผาใหม่ยามเข้าใส่ในไฟใจใดอันมาก่อนผิวอ่อนเรืองไรที่ดาใดมาตามปีนาตากี่ปุญแยง เหมือนคำแดงนิ่งข้าจาดใสว่าวาดวันนาอันจางคำมาล้อมหล่อย่อมเลี้ยวพอดูงามแลนา อุโพสาติสาปัจจังกาสองกุมมารจึนจ้อยรูปใหญ่น้อยสามือกันลักขณาหันปุนพอเหมือนตานหล่อปิมเดียวใจได้เตียวมาก่อนเหมือนเจ้าอ่อนจาลี กุมมารีหนึ่งนั้นต้องพอสัตว์ดีลาเหมือนกันหาเต็มเตียกเบาพิษเพียกดูคานอุผู้สองกุมมารตรองปีดพันนาวิเศษามือกัน สีหาวีลาวาสันลูกราชสีเป็นกูริงกันอยู่ไปมามีลีลาสาเด็ดออกจากภายนอกกูหา อันหนึ่งเหมือนดังรูปคำขาตานหล่อเลี้ยงพอเต้เหมือนดังลานกู้แลนา เอวังราชาเต้าปารมาสันใจตอนปู่อันนั่งอยู่วันอาณาด้วยกาถาสามอันนี้สูตรเต้าตานโจดจำจองอาจยาปองว่าวาดเถืออามาดไปปัน ตานจุงคันแดนใจไปเอาสองแก่นไทยกับพามขึ้นมาสู่สนามเรารีบตรา อามัชชาตีนั่นนายนักการอามาตลุงด้วยอาจยาไวเลียนไปปันแผวรวดไปจู้จอดยามเดียวเรียกเรียวเอาเท่าปู่ขึ้นมือสู่กลางสนามหันเล อาทาในกาลานั้นพยาสีสันใจยาราชได้หันหลานน้อยนาดเตียวมาอันจักจูตานาถามเหตุซึ่งพามเพศปุชา ว่ากูโตนุตังภาราตวาจาอิมิอาเนสิตารากีอัจจารติมานุมปตุกุตุอากัญชาสีพรหมานาติ ดูราพามผู้เกิดมาในภาราตวาจากูตานีสูตรนำมายังสองโสภาแก่นไทยมึงได้เตตันใดเมืองเราไกลเบาไกลพามแขกใดมาถึงวันนี้มึงเท่าปู่จักพายสู่ตันใดนั่นจา จูจากูปีส่วนว่าจูจากาพามปู่เท่าน้อมขาบเจ้าถวายสารด้วยกาถาว่าดังนี้ ไม่หันติตารากาติวาตินนามายาจิตตินาสัญจยาอัจจาปันนารสารติยาตุมิตารากาลัทธาติ ข้าไว้สมุติเทวาเป็นเจ้าส่วนว่าสองหน่อเดากุมมารข้าเท่าคานเดินตีดยอมือฟีดขอเอาซึ่งผ้านาเราใจกว้างตอกเตียงสร้างตานมา โดยศรัทธาใจจือข้าได้มือหูตีวันเดินจริงมีจ่าลำนับได้สิบห้าคำเดินดาบนี่แล ราชาพยาสัญใจยาราชซ้ำโอกาสเจนจาด้วยกาถาดังนี้ว่า กีนาวาจายาไปเยนาสัมมายาเนนาสัตตาหิกุติตังตานามาตาตาปุตตากีตานามุตตามัง ดูราพามกำดีมึงเก่าเกฮือสื่อแต่กูฟังควันได้หวังวายลูกคำป้อนโศกสงสารลูกรักปานใจไฟดังรือเต้าปอดไปปองพีด ส่วนว่าจิตใจนางนาไทยลูกสาไปตอนกูยอมอินดูลูกเต่าเบาลางว่าจังหือสองอ่อนเจ้าตานมา ดังรือนางพญายังผาดใดยังสองแก่นไทยล้านกูนี่จา อาทาสายามนั้นพามหายใจมาหมู่กูเต้าขูบจริงเอายังสองตอนเราน้อยนาดนาเฝ้าฟาดกูตายมันจึงไขอุบายเก่าเกด้วยจอบเตถอยสาร วายโยยาจาตังปฏิทาสีภูตานังธารณีริวาสุมิเวสันตารุราชาบุตติตาสีวาเนวสังดังนี้ ที่ว่าข้าไว้มหาราชาเป็นเจ้าตอนภาพเงาภูมิมีปัทวีแผ่นกว้างสัตไฟอ่างอาศัยมีสันได้เตียกไว้คือดังเต้าตานไทยเวสสันดร อย่าจองวอนขอไฟซึ่งเต้าใหญ่เป็นจีภาราศีนั้นสูดตีนยอมฮือเลี้ยวพาหยุดไปหาเป็นดังแผ่นดินนาใหญ่กว้างสัตว์อยู่สร้างสุขบ้าน ตอนองคารอยู่ป่าคาเท่าลาไปหาโคตาสาตาสีตั้งกูเตเมื่อนางเบาอยู่กับจีราชามัตรียังไปป่าไม้เต้าโหลดถือสองแก่นไทยตานมานี่แล ตั้งสู่ตัวตีนันเสนาเลอามาตอันนังพร้อมโรงราชกลางสนามได้ยินพามเก่าเกกรรมมันนั่นดูหากมีติงเต้ดีลี อันจังตีตินพาราศีนั้นสูตรก่าวถ้อยจูดกาถาวา ตุงกาตังวาตาภูรัญญาสัตถินาคาริเมสีนากาทังนูปุตตากีตัจจาอารัญญีอาวารุณทกู พนตูดูราปืนตั้งหลายเฮ้ยเจ้าการหนังเฝ้ารุงคำการนันกาตั้มแห่งเต้ามือตานยังอยู่ด่านดาวสวยเมืองยัดสารึงเบาโหดมีศรัทธาสูตรป้อนพมาน เต้าฮือตานเบาเลือกจ้างเผือกแก้วสราตานพิษโบราณคำเขือกเจ้าเมืองเหยือกคำนี้ไปเป็นราศีอยู่ป่าไม้ตุงอย่างไรนังนา ซ้ำปล่อยสองบุญตาลูกเต่าตานแก่พามเท่าดีลีเราคำนี้ก็ลางก้นดีหลาบใจเจ้าตอนนี้หยาบในตานเจียนเดโน อีมังพลตูนิสาเมธาดุราเจ้าเราตั้งหลายกาอันมาสุมสู่พร้อมกันอยู่ใหญ่ใหญ่เต็มปลายในเล่ปลายนอกฟังพามบอกดีดีเต้าบุญมีไปอยู่เขาแก้วกูวงกอด ดังรือปล่อยปอดไปลุงรังใสเป็นตานผ้าผู้บานตอนอ่องอาจกลผ้าศาสตร์ฮือเต้ดีลียังตาสีใจหมู่ตาสากูโยตาน เบาอันมาติมอ่านและร่อนติมเอกกุนเต้าเจียกตันพามจ้างปลายงามสูงใหญ่กุนเต้าใส่เป็นตานลูกรักปานตาโปดังรือเต้าใจหมอตานมานี่จา ตั้งสู่ตัวเจ้าจาลีสียุวราชได้ยินกำอามาจินจากล่าวนินตาตานเต้าเจ้าเบาอาจจังอดอันจังปอดเก่ากังเร่ขายคังกำจา เป็นดังตีว่าดาตอนสังสวัสดเปิดจังอาจกังเขาซาเนรูมือลอมมั่งกำมูไว้วันมาปัดปั่นไปบอนด้วยแขนตอนนั้นใส่ตีมเตียกใดฉันใด เจ้าจาลีไข่สีหานาดหามโอกาสคอนจ้าด้วยกาถาดังนี้ว่า ยะสานัตถิคาริตาสุอัสสุวาสาตาริราทุหัตถิจากุญจารุนาโกกิงสุตัจจาปิตามหา ข้าแด่ปู่พญาเป็นเจ้าข้าจังเหล่าตุนสารโดยอาการตนโปอันเจ้าเมืองสอไสหนีไปโบสถ์เป็นจีอยู่ป่าไม้ตุงอย่างไรโลตาย ข้าหญิงใจใจหมอก็เบามีในเรือนโปพยามาอาชาตูอาจรอดห่างขาดลายคำมาซ้อนนำติมกูตึงจ้างหมู่วัวควาย อันหนึ่งวันคำหลายมนมิ่งเขาสันยิ่งทันยาเต้าราชานั่งโบสถ์ตุงไรโหดปล่อยต้นพามเตียวหันไปป่วงวันเหนียวนองโคตาน ปอคือหลานตุ้งไรหาเบาได้งอนคำพามจำนำขอหมากจึงหือหลานกำผ้าผากตานมานี่แลปู่พญาเฮย ราจารย์ว่าเต้าปารมาสันใจตอนองอาจอันจังตอบหลานแก้วราจินจาก็กล่าวเป็นกาถาว่า ตานามัสสะปะสังสามานาวาตินนามาปูตากากาทังนูหาตายังอาสีตุมหิตาตวาวานิมปะกีดังนี้ ดูราเจ้าจาลีหลานรังแก่ปู่ตูยอมอยู่ซอกซึนการจำเริญมีมากอันปอคือเจ้าหากสารตานใจจอมบานเตก่อนตูเบาหอนตีตีนแลนาฮีด้วยมีเตแล ยามเมื่อพาราสีตนโปจังอือสองเจ้าหน่อตานมาแก่พามมานาผู้เฒ่าหูใจโปแห่งเจ้าฉันใดนั่นจา ตีนั่นเจ้าจาลีสีอ่อนน้อยจังต่อมถอยกำจาแห่งเต้าไอยากาตอนปู่อันนั่งอยู่ทำตอนก็กล่าวเป็นกาถาวา ตุงคาสาหตายังอาสีอาทูอุนหัมปีอัสสาสีโรหินีเหวาตัมปะคีปิตาอสุนิวัตตายีดังนี้ ข้าเดปู่พยาเหยที่ราชข้าจังหวาดขันไขหัตตายังอันว่าหูใจโปคือข้าตุงใจจ้านังนาอัสสาสีมาหายใจเข้าออกร้อนไรพอกหรือเรียง สองตาแดงพายผืดปอเป็นเลือดไหลมอกน้ำตาตกกวาดกว่าเหมือนดังดาวอยู่ฟ้าลูกจือโรหินีนั่นแล อีตานีเจ้าจาลีจักกล่าวสำเดียงข่าวกาถายังกำนางกันหาร้องไห้ที่จิมไก่พาปิตาก็กล่าวเป็นกาถาวา ยันตังกันหาจีนาโวจาอายังมังตาตาพามาโนลันทิยาปฏิกูติติคาเรจาตังวาตาสิยังดังนี้ ข้าแด่ปู่พญาเป็นเจ้ายังว่าจะนั่งกำอันใดพาเผาอันนางกันหากล่าวเป็นตราซึ่งพาปิตาตนโปวายนาโรจินจาว่าดังนี้ ตาตาข้าเดโปพญาเป็นเจ้าอายังพามเกเท่าดีหลีมันมาตีเบาเลิกมัดด้วยจึกนำไปจำไว้ไว้ครับกว่าเอาค้อนผาบุบตี ตาตาข้าแด่ปอพญาเป็นเจ้าอายังพามเกเท่าดีหลีมันมาตีเบาเลิกมัดด้วยจึกนำไปจำไว้ไว้ครับกว่าเอาค้อนผาบุบตีเหมือนตาสีกำเลือดคายิ่งเกิดกลางเรือนมันนั่นแล น่าจะยังพามผู้นี้รอยเบาใจพามดีตามสุภาพใจกายาปาลามันเดินมากลางป่าขอเอาคือข้ากว่าปือจังกินจาเล อันว่าพามตั้งหลายฝูงจอบผ้ากอมด้วยกองธรรมได้ยินกำแต่ก่อนเตียนยอมใจอ่อนอ่อนคุณนายังกุมมารีน้อยน้อยเสมอดังข้าคอยตั้งสองนี่ได้ พามผู้นี้นารวยว่าเท่ายังยุนผีผีเสียงเอาปิดเป็นพามเข้ามาถามขอต่อลูกน้อยป่อนำไปถึงตันใดมันอยากผียักหากจะกินจาเลนอ กิงนูตาตาอุตังคาสีดังรือเต้าตอนโปยังยิ้มพอเลี้ยงมาเบาคุณนาลูกเต่าอันพีวิสาเท่าหากนำไปนี่จา นางกันหาน้องขาอันไหวนาขึ้นจ้าซึ่งผ้าปีตาตอนโปน้ำตาหล่อลำไหลตุกในใจว่าเวียนร้องให้เสียนตามพามแลปู่พญาเฮย ขียาเทศนายังธรรมมหาราชบันเก้าก็สาเรจจาบุรมูลกาลากุลเต่านี้ก่อนแล